สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอด Rich ขีด Rich ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคืนวันนี้ฟุตบอลเยอะมากผมก็คัดเอาสามคู่โดยเฉพาะจากลีกใหญ่ๆมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับแต่เริ่มที่เวลาสี่ทุ่มตรงครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับเบอร์ลี่อันดับสิบเจ็ดแมนซิตี้ในออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยครับเล่นมามีแค่สิบสองแต้มนะครับเกมล่าสุดในลีกบุกไปแพ้สเปอร์มา ศูนย์สอง นะครับมาแก้ตัวในแชมเปี้ยนส์ลีกบุกไปชนะโอลิมปิกอสมา หนึ่งต่อศูนย์ ครับสภาพทีมเนี่ยเอมิลิกลาป็อกที่ได้พักในเกมยุโรปจะกลับมาครับเช่นเดียวกับพวกเฟรานตอเรสกุนอาเกโรนะครับที่มีชื่อกลับมาเป็นตัวสำรองในเกม ยู ซี แอล นะครับตรงกลางก็มีโรดี้ อิลคายกุเดกันเหมือนเดิมฝั่งของเบอร์ลี่เนี่ยมีแค่ห้าคะแนนครับเกมล่าสุดปลดล็อกด้วยได้แล้วนะครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซมา หนึ่งศูนย์ เป็นชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลนี้ครับสภาพทีมไม่มีแจ็คคอกกับเดลสตีเฟนเหมือนเดิมนะครับชอนไดน่าจะส่งตัวหลักเหมือนเดิมครับโยฮันกุดมุนซันเดอะไวท์แม็กนิวนะครับคู่หน้าเป็นเจโรดริเกสเล่นกับคริสวูดครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันแมนซิตี้กดไปกลับเลยครับในบ้าน ห้าศูนย์ เกมเยือนบุกถล่ม สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็แถมในฟุตบอล อี เอฟ แอล ครับแมนซิตี้ก็บุกถล่มอีก สามศูนย์ ครับแน่นอนก่อนเกมแมนซิตี้ยังถูกยกให้เหนือกว่าครับผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่แมนซิตี้จะได้ระบายถอนทุนคืนจากเกมที่แพ้สเปอร์ครับดูแล้วไล่ถล่มขาดลอยแน่ครับผมมองว่าสองประตูยืนพื้นมีลุ้นไปเม็ดสามซึ่งทำได้ไม่น่ายากด้วยให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่ต่อมาสามทุ่มครึ่งครับไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับโคโลนรองบ๊วยดอร์ทมุนด์มีสิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกถล่มแฮร์ธ่าเบอร์ลินมาห้าประตูต่อสองนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เปิดบ้านถล่มคลับบรูชมา สามศูนย์ ครับตัวหลักๆมีเอมเรชานมาโกรอยส์ที่เป็นตัวสำรองใน ยู ซี แอล จะกลับมาเป็นตัวจริงคืนนี้ครับอักเซลวิสเซลเจดอนซานโชจูเลียนบรันนะครับข้างหน้าเอลิงเบราฮาแลนด์ครับก็พร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งของโคโลนเนี่ยเล่นมาแปดเกมยังไม่ชนะเลยนะครับเสมอสามแพ้ไปถึงห้าเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับอูนิโอนเบอร์ลินมาหนึ่งต่อสองนะครับโดยหลักมีโดมิเนกแร็กซ์เลอร์องเดรดูดาเซบาสเตียนแอนเดอร์สันยืนหน้าเป้านะครับ Head to Head เจอกันมาฤดูกาลที่แล้วดอร์ทมุนด์ถล่มไปกลับเลยครับในบ้าน ห้าหนึ่ง นะครับเกมเยือนก็บุกชนะ สามหนึ่ง นะครับแน่นอนก่อนเกมดอร์ทมุนด์ถูกยกให้เหนือกว่าคือจะว่าไปเสือเหลืองอยู่ในช่วงที่กำลัง top form นะครับชนะห้าจากหกเกมหลังสุดถ้าไม่นับเกมที่แพ้บาเยิร์นนะครับแถมฟอร์มส่วนตัวของเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์กำลังสุดยอดเลยครับยิงเก้าประตูจากสี่เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับอะไรจะหยุดได้ครับดังนั้นดูแล้วไม่ต้องคิดเยอะเชียร์ไปที่ดอร์ทมุนด์ครับจะชนะขาดถึงสองประตูได้แน่ในคืนวันนี้นะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองสี่สิบห้าครับไปที่เกาโชเซดาอิตาลีนะครับอตาลันตาอันดับเจ็ดเปิดบ้านเจอกับเวโรนาอันดับเก้าอตาลันตามีสิบสี่แต้มนะครับเกมล่าสุดในลีกบุกเสมอสเปเซียมา ศูนย์ศูนย์ นะครับแต่ว่าในแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ทำได้ดีเกินคาดบุกไปชนะลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์มา สองต่อศูนย์ ครับสภาพทีมยังไม่มีลุสลานมารินอฟสกี้นะครับที่ไปติดโควิดมาริโอปาสลิดเจ็บนะครับตัวหลักที่เหลือจะมีอเลฮันโดโกเมสโยซิปอีลิซิตนะครับคู่หน้าดูวานซาบาต้ากับลุยส์โมเรียลก็พร้อมกลับมาลงล่าตาข่ายฝั่งของเวโรนาเนี่ยมีสิบสองแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับซาซูโรมา ศูนย์สอง นะครับลงเล่นในโคปาอิตาเลียก็บุกแพ้กายารีมา หนึ่งต่อสอง นะครับนิโคล่าคาลินิชเจ็บแถมดาโกลาโซวิชมาเจ็บเพิ่มอีกนะครับโดยหลักจะเหลืออีวานลีอีซิตนะครับพวกแอนโทนีบารักข้างหน้าเป็นซามูเอลดิคามิเน่ครับ Head to Head เจอกันเนี่ยในบ้านชนะสองฤดูกาลติดสำหรับอตาลันตาครับดูแล้วไม่ต้องคิดเยอะครับอีกหนึ่งทีมสำหรับอตาลันตาคือฟอร์มในลีกไม่ค่อยดีครับช่วงก่อนหน้านี้เกมนี้น่าจะปลดล็อกนะครับเสมอมาสองเกมติดในลีกดูแล้วคืนนี้ชนะแน่ครับจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเผลอๆมากกว่านั้นเชียร์อตาลันตานะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และอตาลันตาครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา แอท ริช ขีด ริช ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ